เอาเต้นเต้นเออเออ
เห็นแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาฉลองกันเนื่องจากว่าวันนี้เกลลี่ปิดเทอมใช่ไหมคะ
อ้าวจริงเหรอ เย้
เดี๋ยวเราจะไปข้างในกันวันนี้เรามางานวัดกับดีไซน์แม่กุ้งใช่ไหมคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเด็กๆจะทำอะไรกันนะคะไป
พี่ฟ้าขอบคุณนะวันนี้ไม่ต้องเสียเงินเยอะแล้วแหละ
ใช่ เออจริงเหรอ ไปค่ะทุกคนตอนนี้เกลลี่เข้ามาแล้วเอาเต้นเต้นเออเออ เอาเต้นเต้นเออเออ อ่าตอนนี้ธันวาไปซื้อไอติมเดี๋ยวไปหาธันวาก่อน นี่นะคะธันวากับพ่อแม่มาซื้อไอติมธันวาเอาอะไรครับ โอ้ธันวาได้ไอติมด้วยได้แล้วมาแล้ว ไอ้ดูนายโอ้โหไอติมแตงโมลูกแกะเลยครับแกะเลย อ้าวทุกคนคะตอนนี้เกิดเหตุฉุกเฉินงานวัดไฟดับนะคะ
ไฟดับทุกคน
ไฟดับเอ้ามองไม่เห็นพี่เกลเลยอะ
เฮ้ยเห็นแล้วไหม เห็นแล้วไหม
ไฟดับไฟดับค่ะตอนนี้ไฟดับ
เฮ้ย
อุ้ยน่ากลัวมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
สงสัยเรามามั้ง
แม่ลืมเอาไฟฉายมาตอนเนี้ยมืดตื้อๆเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหดูดิมืดหมดเลยนะคะตอนนี้งานวัด
เกไปเล่นจอ
ไฟดับหมดเลยไฟดับหมดเลย เดี๋ยวเรารอไฟมาก่อนนะคะแล้วเราจะมาเริ่มใหม่เนาะ เย้ไฟมาแล้วพี่เกไฟมาแล้
เย้ ไปเล่นของเล่นกัน
ว เดี๋ยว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 ดูดูดูก่อนว่าร้านนี้ร้านอะไร
นั่นเลย
ดูสิเนี่ยร้านอะไรเนี่ย ของโปรด ไมโลรถโรงเรียน กินไหมกินไหม
เอาไหนแม่
เอามันใหญ่
เอาไหน
เอามัธยมสองแก้วก็ได้
เอามัธยมสองแก้ว
มัธยมสองแก้วมัธยมสองแก้วนี่ไมโลรถโรงเรียน
เอาเป็นถังไปเลยได้ไหม
ไหน <laughs> ได้เป็นถัง อยากจะให้อยู่นะลูก นี่ของเกลลี่สั่งอันนี้นะคะมัธยมนะคะได้แล้วได้แล้ว โอ้แบบนี้เลย นี่
ตอนนี้นะคะนักเกลลี่ก็ได้แล้วอร่อยมากเลย
ใช่โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะตอนนี้น้องดีไซน์เริ่มไปเล่นของเล่นแล้วอ้าว <laughs> มันจะเต้นก็เต้นนะทุกคนไม่เก็ตตามพี่เกลลี่ไม่ทันเลยนะน้องๆคนไหนชอบไปยืนเต้นหน้างานวัดแบบนี้บ้าง
ไปไหมอ่ะ
ไปเร็ว โอ้ดีไซน์ไปซื้ออะไรนั่น ไหนซื้อดิซื้อให้น้องด้วยซื้อให้น้องธันวาด้วยลูก เอาสีไหนให้น้อง
เดี๋ยวเนาะชมพู
หกสิบบาท
โอเค
ไม่เอานะ
ฮะ
หกสิบ
ชมพูเอาไหมชมพูเอาไหม
โอเค
เอาค่ะ
สองตัวเนาะ
เอาสองอันเลย
อ่าดูที่ทำยังไง
เล่นเป็น
จับตรงนี้จับตรงนี้บางคนจับ
ตอนนี้กำลังสอนเกลลี่เล่นนะคะ อ่า แล้วก็ดีดขึ้นไป
ว้าว
ว้าว มาแล้ว
รับพี่เกียวรับ
<laughs> อ่า ตอนนี้เกลลี่ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเกลลี่จะทำได้หรือเปล่านะคะ โอ้โหชำนาญ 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 กำลังจะบอกว่าชำนาญ <laughs> อ่ะเอาลองใหม่อีกรอบหนึ่งลองใหม่อีกรอบหนึ่ง
เวลาเวลาปล่อยมือข้างบนช่วยตวัดไปนิดนึง
อ่าตวัดด้วยลูกตวัดด้วยเอา
เปิดไฟ
เปิดตรงนี้ค่ะกดลงไป อ่า อ่ะดูจังหวะลุงก่อนดูดูลุงก่อนนะ ปึ๊บ
อ่านได้แล้วอ่ะ
ลุงจะกระดก
อาตาพี่เกลลองทำหนึ่งสองสาม โอ้ได้แล้ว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 
ว้าเอ้ยรับได้
โอ้ ยโอเคได้แล้วนะคะ เล่นเป็นแล้วจะได้สอนน้องทำมาเล่นด้วยใช่ไหม ตอนนี้เกลลี่อยู่ที่จับลูกโป่งนะคะสามลูกห้าสิบบาทนะ เออนั่นก็เลยลูกโอเคสามอันครบแล้วนะขอดูหน่อย โอเคนี่นะคะไป ตอนนี้เกลลี่จะเล่นปลาโป่งนะคะ อีกลูกหนึ่งอีกชุดหนึ่งโอเค โอ้ย โอ้ย นี่นะคะหลังจากที่เกลลี่ไปเล่นปลาโป่งมาเกลลี่กำลังจะตักปลานะคะโอ้โหได้แล้วเต็มเต็มแก้วยังยัง ทำไมอยู่ตรงนี้ทำไมอยู่ตรงนี้โอ้ทำไมอยากตักอ่ะลูกโอ้โห นี่นะคะเมื่อกี้พี่เกลลี่ไปตักปลามาได้กี่ตัวพี่เกลไม่ได้ <laughs> ก็เลยมากินไอติมหลอดนะคะไอติมหมุนนะคะแท่งละห้าบาทเอากี่แท่งคะ
อยากได้ปลาเหมือนกันนะเอาไป
ไม่ได้ปลาหรอบ้านเราก็ไม่มีที่เลี้ยงอยู่ดี ไม่มีที่เลี้ยงอ่ะเอาสีไหนอีกเร็ว เอาสีเขียว อ่าจ่ายตังเลยยี่สิบ
จ่ายแล้ว
<laughs> เอามาทางเต้นนะคะ